สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดสมชัยชี้สูตรหาร500ก้าวไกลได้ประโยชน์มากสุดอาจโกยสสบัญชีรายชื่อถึง30คนดึงสติพักเล็กอย่าเพิ่งดีใจคะแนนต่ำสุดอาจเป็นแสนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวันทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ชื่อ Insight News ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างหรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ